แล้วทําไมเขาจะให้ไม่อยากให้เลขเขาแตกเอ,อเขาก็ชุดบนนี้แหละครับีนะ่ยที่จะให้มันแตกสามตัวนี้แหละก็คือว่าตัวนีน้นะครับได้เห็นแล้วเนาะอะต่อไปนะใครยังไม่ได้เห็นนะครับรัฐบาลนะอ,อมสินก็ยังไม่เห็นนะทุกคนพิมพ์อ,อมสินนะอ,อมสินประจงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับพิมพ์อ,อมสินอย่างวันนี้จะให้ อมสินรัฐบาลด้วยนะครับโค้งสุดท้ายแล้ววันพุธก็ค่อยถามไถกันนะครับถามไถยหลังจากรัฐบาลออกค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับี่ค่อยเจอกันทุกคนพีม่อมสินอมสินเนี่ยไม่มีอั้นนะครับนะไม่มีอั้นนะไม่มีอัน้นซื้อได้จนไปถึงเที่ยงอยู่ เลดราคาถือว่าสูงนะครับทุกคนพี่ e อมสินนะครับอมสินอมสินบานงคนก็มิ้นนะว่าทกศอออกวันไหน <c oughs> ต้องรู้นะครับเสียนหวยนะอมสินออกเดือนละครั้งนะครับออกทุกวันที่สิบหกนะทกศนะครับอมสินกับรัฐบาลวิงรูดเจ็ดนะครับเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเน้นเจ็ดห้าและ เจ็ปดนะครับเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดแปดสีหางรูดก็ได้นะครับรูดก็ได้เพราะราคามันเหลียดไม่ลดเหมือนรัฐบาลอันนี้คือออมสินนะครับใครยังไม่เห็นรัฐบาลบ้างเอาถามหน่อยตอนนี้รัฐบาลตัวไหนมาแรงตัวไหนอัน้น ทุกคนซื้อได้ไหมอาจารย์ไลฟ์ให้มาตั้งแต่วันที่สี่ที่ห้าหลังหมยออกสามสี่วันเนี่ยนะทุกคนน่าจะจัดเต็มกันหมดแล้วนะไอเอฟซี FC ที่ติดตามกันจริงๆน่าจะอิ่มนะครับนอกจากคนยังจะมาถามว่ารัฐบาลรัฐบาลอันนี้คงไม่ทันเขาหรอกครับอนะอันแน่นอนใต้ดินอั้นนะครับนะในระบบออนไลน์บาทละสามสิบแล้วเนี่ย บาทละสี่สิบแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับนะบางแข่งก็บาทละยี่สิบเนี่ยไม่เหลือแล้วครับเนะี่ยไม่เหลือแล้วนะตัวไหนมันอัน้นมันดังมั่งเอ่ยนะมีไหม <c oughs> เออนะเ <c oughs> มนให้ดูหน่อยนะครับทุกคนนะไเล่นออนไลน์ 95, เนก้าห้าแปดกิจมาแรงคุณเพ็ญนสีนะครับ จะต,ตัวนี้นะเดี๋ยวจะได้ดูชุดรวมนะครับชุดรวมและชุดรวยนะชุดรวยก็คือชุดสามตัวของอาจารย์นั่นแหละนะครับนะตัวนี้นะครับรัฐบาลนะครับรัฐบาลทุกคนพิมพนะ์รัฐบาลนี่มินรัฐบาลรัฐบาลให้หน่อยนะครับสรุป นะครับพระเลขของอาจารย์เนี่ยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวานะครับได้เด็นตัวเดียวนะครับนะที่ฝันในสูตรนี้บนกับล่างเป็นตัวเดียวกันนะครับบนกับล่างเป็นตัวเดียวกันเล่นบนเล่นล่างนะครับเล่นบนเล่นล่างจากเฟริทีนะครับใครที่ตามวันที่หนึ่งธันวาคมนะงวดหนึ่งธันวาคม 3ที่ผ่านมาเลขอาจารย์เข้ามาเท่าทั้งบนทั้งล่างนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะ84กับ94นะครับงนะวดนี้ <S <S <an> <S นะได้ตัวเดียวกันคิดว่ามีโอกาสบนล่างเหมือนเดิมกันนะครับอ่ะทุกคนนะรัฐบาลประจำงวดวันที่1น่านวาคม64นะครับตอนรับปีใหม่กันหา <S an> <ส> <S an> เงินใส่วัน <S an> คริสต์มาสนะหรือใส่ปีใหม่กันนะครับนะรัฐบาลนะบนล่างคือเก้านะครับนะใครชอบตัวไหนถ้าอ่านะชอบนอกเหนือจากที่อาจารย์เน้นไหมอนะอันนี้คือชุดรวมนะครับนะไม่ใช่ชุดเน้นนะนะชอบตัวไหนแต่อาจารย์ก็ชอบทุกตัวนะครับชอบทุกตัวเลยแต่ว่าตามสูตรแล้วนะครับเน,น้นนะ คือหลักหน่วยเนะี่ยมันมีแค่3ามตัวเอามาหมดนะมึงจะมาออกตัวไหนก็เป็นของเรานะก็คือตัวชุดรวยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูชุดรวยชุดรวยก็คือชุดเน้นนะครับนะชุดรวยนะครับนะเก้าสองเกี่เหนะหลักร้อยนะครับงวดที่แล้ว เน้นไปเจ็ดนะครับชุดสามตัวนี้ให้เจ็ดอยูหลักร้อยไปสองชุดนะผลก็มาที่ออกก็คือเป็นเจ็ดหกหนึ่งนะครับงวดนี้หลักร้อยนะสังเกตให้สองไปสองชุดก็คือสูตรเดิมที่เป็นเจ็ดนั่นนะครับเนะี่ยถ้าเดินต่อมันก็จะมาตามน,นี้นะอันนี้คือชุดรวย จะทับพื้นที่ลงมาอีกสําหรับใครไม่อยากไปเล่นเลขชุดเยอะๆก็ตัดเล่นงบน้อยๆเอาตามนี้ก็ได้นะแต่ว่าชุดรวมอาจารย์ก็ชอบนะไม่รู้จะมาบนมาล่างเพราะรวมบนล่างแต่ให้หนักสามหางนี้นะครับมองออกแล้วเนื่่นคือรัฐบาลนะครับส่วนเก้าหนึงเก้าจิตเก้าเปียกก็ชอบนะครับก็ชอบอยู่ ก็ชอบเหมือนกันนะมันก็เป็นไปได้แต่ก็เล่นได้นะครับแต่เรามาหนักชุดสามหางนี้แต่ไม่ไม่ตัดในจันไม่ไม่ตัดนะไปเล่นทุกตัวเลยไปกลับบนล่างแล้วก็มาหนักตัวสามหางนาจันจะทําแบบนี้นะเป็นคนทําจริงๆเราลักลุมไว้เคยมีบทเรียนแล้วไปตัดตัวที่มันเรียกตัวเองถูกแต่ไม่ได้ตังค์ไปตัดไม่เล่นครบอย่างนี้เคยมีช้าใจคนอื่นได้ตังค์คนอื่นรวย ตัวเองก็มั่นใจก็ฟันตัวเดียวเม็ดเดียวอย่างเงี้ยอืไปออกตัวที่เราไม่น้นหลายครั้งอย่างเงี้ยออกนะหลังจากนั้นมาซื้อทุกตัวที่ทําแต่อาจจะซื้อน้อยหน่อยกว่าชุดที่น้นอย่างนี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะเลขอ์อกตัวไหนนะถ้ารู้ปุ๊บก็ซื้อตัวเดียวนั่นแหละใช่ไหมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เป็นไปนได้หมดทั้งนั้นทุกคนนี้นหมดแล้วเนาะ ลงให้หมดแล้วนะครับลองเลื่อนดูนเลื่อนดูในเพจทุกๆเพจประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้แล้วเนาะไปหาไปหาซื้อนะครับลบตเตอรี่ก็ซื้อก็ซื้อได้หรือว่ามันอยู่ในเครื่องนี้ <c oughs> มันอยู่ในเครื่องนี้ว่าจะให้ดูทเทียนรถฝันฝันฝันกับรถปดี เอารถมาใหม่ก็ฝันว่าเอาผ้าคลุมรถไว้ล้วมารู้ในความฝัน,นเหมือนคนเอามาเอาผ้าคลุมรถออกให้เห็นป้ายทะเบียนนะครับหรือมันจะออกทะเบียนรถแต่ไม่ได้อยู่ในในเครื่องนี้อยู่ในเครื่องที่ไล์อยู่เ,เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะจะลงให้อะประมาณนี้นะ,ะทุกคนนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับเจอกันวันพุธนะครับวันพุธไม่ออกวันพุธนะครับเนี่ย